บทที่ 145 แดนนรกร้าง หลีจิ่นเหยารีบยอมรับคำขอของไปชิวหอรานทันที ก่อนหน้านี้ถังรั่วเวยเห็นซูเซียงอเสวี่ยอกับไปชิวหอรานใกล้ชิดกัน นางจึงแอบเขียนสารแจ้งข่าวว่าชายหนุ่มกำลังจะออกไปอีกครั้ง ทำให้หลีจิ่นเหยารีบวิ่งมาที่สำนักกระบี่ชิงหมิงทันที และอยากไปกับเขาด้วย การที่ซูเซียงอเสวี่ยรุกชายหนุ่มอย่างหนักนั้น ไม่เพียงแต่จะครอบงำไปชิวหอราน ทว่ายังทำให้หลีจิ่นเหยารู้สึกถึงวิกฤตอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แน่นอนว่าไปชิวหอรานไม่ยอมให้นางตามเขาไปโดยไม่สนใจใยดีไม่ได้ เพราะในแดนนรกร้างมีแต่อันตรายที่คาดไม่ถึง อีกทั้งครั้งนี้ก็กำลังจะไปสุสานของเผ่าเทพ จักรพรรดิอสูรองค์แรกที่ตายไปแล้วยังสามารถฟื้นคืนชีพมาได้ ไปชิวหอรานจึงไม่เชื่อว่าเผ่าเทพจะไม่มีวิธีที่คล้ายกัน และไปชิวหอรานคงไม่อาจใช้พลังแค่1 ใน 10ส่วนได้อีกต่อไป จักรพรรดิอสูรองค์แรกบังคับให้เขาต้องใช้พลังเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ชายหนุ่มรู้สึกว่าทุกอย่างคงจะทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก เมื่อพิจารณาดูแล้วจื้อเซียนยังแนะนำให้บรรลุขั้นพลังเสียก่อนที่จะเข้าไปสำรวจครั้งนี้ แต่ชายหนุ่มไม่ได้คิดจริงจังอะไร นอกจากจะเจอกับสถานการณ์ที่จวนตัวจริงๆ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเผ่าเทพไปชิวหอรานก็ไม่ได้มีความมั่นใจอีก สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่ามีหลีจิ่นเหยาไปด้วย ชายหนุ่มต้องแน่ใจว่าหลีจิ่นเหยาจะมีวิธีหนีกลับมายังโลกมนุษย์ได้หากตกอยู่ในแดนนรกร้างเพียงคนเดียว ชายหนุ่มบอกเล่าปัญหานี้ให้จื้อเซียนฟัง มันจะไปยากอะไร มานี่สาวน้อยข้าจะสอนกระบวนท่าบิดเบือนมิติให้เอง ช้าก่อน ชายหนุ่มร้องตะโกน เหตุใดเจ้าไม่บอกข้าว่ามีวิชาแบบนี้ด้วย จื้อเซียนตอบกลับอย่างยโสเล็กน้อย เกณฑ์ความยากของวิชานี้อยู่ตั้งแต่ขั้นแยกวิญญาณขึ้นไป ข้าบอกแล้วเจ้าจะฝึกได้อย่างนั้นหรือ ไปชิวหอรานพูดไม่ออก กระบวนท่าบิดเบือนมิติถูกแยกไปอีกมากมาย และเกณฑ์ความยากก็ขึ้นอยู่กับขั้นพลัง ซึ่งนับว่าเป็นวิชาที่ฝึกยากวิชาหนึ่ง หลีจิ่นเหยาเป็นหญิงสาวที่มีพรสวรรค์ ผู้ฝึกตนธรรมดาอาจใช้เวลาหลายปีในการสำเร็จวิชานี้ แต่นางคงจะทำได้ภายในครึ่งเดือน ในที่สุดหลีจิ่นเหยาก็บรรลุวิชาเดินทางผ่านมิติตามที่จื้อเซียนสอน ภายใต้คำแนะนำของจื้อเซียนหลีจิ่นเหยาก็สามารถเดินทางไปกลับจากยอดเขาชีซิงได้ทันที จากนั้นไปชิวหอรานจึงขอให้นางเดินทางกลับไปยังสำนักอสูรสวรรค์เพื่อบอกจี้หลิงอเวียนอและหวงฝู่เฟิงเกี่ยวกับแผนการเดินทางครั้งนี้ ไม่ผิดจากที่คาดไว้จี้หลิงอเวียนอย่อมปฏิเสธแผนการนี้อย่างสุดชีวิต ยังไม่รวมกับที่ไปชิวหอรานเป็นอาจารย์ของเจยอเวียนอจือคนที่นางเกลียดที่สุดอีกกระทง นางย่อมไม่ยอมให้หลีจิ่นเหยาเอาตัวเข้าไปเสี่ยงติดตามชายหนุ่มแน่นอน แต่ทว่าหวงฝู่เฟิงกลับเห็นด้วยเขาคิดว่าเมื่อมีไปชิวหอรานอยู่ข้างๆการฝึกฝนของหลีจิ่นเหยาย่อมเป็นไปได้ด้วยดี หากเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองจริงแม้แต่ไปชิวหอรานที่ไปด้วยยังรับมือไม่ได้ เช่นนั้นใน9มหาทวีป10แผ่นดินก็คงไม่มีผู้ใดสามารถรับมือกับสิ่งที่อยู่ในแดนนรกร้างได้อีกในอนาคต ในแง่ของความเป็นผู้อาวุโสหวงฝู่เฟิงที่เป็นอาจารย์ของจี้หลิงอเวียนอจึงสั่งให้หลีจิ่นเหยาติดตามไปชิวหอรานไปได้ หลังจากได้รับการยินยอมจากทั้งสองแล้ว ไปชิวหอรานก็พาหลีจิ่นเหยาเดินทางข้ามแผ่นดินเข้าไปในแดนนรกร้าง เมื่อมาถึงทั้งสองชะลอตัวลงและตรวจสอบอย่างระมัดระวัง แดนนรกร้างแห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมาย หลังจากสังเกตมาได้สักพักไปชิวหอรานจึงพบว่าพรสวรรค์ของหลีจิ่นเหยานั้นยอดเยี่ยม ในตอนแรกนางลังเลเล็กน้อยที่จะจัดการสัตว์ประหลาดบ้าคลั่งเหล่านี้ แต่ในไม่ช้าทักษะการต่อสู้ของนางก็พุ่งพรวด ผู้ฝึกตนธรรมดาที่เพิ่งบรรลุขั้นพลังมักจะไม่คุ้นชินกับพลังที่มี กลับกันกับหลีจิ่นเหยาเพราะนางควบคุมมันได้อย่างเชี่ยวชาญในเวลาอันสั้น มีดฟันมังกรคู่ในมือก็เช่นกันหลังจากทดลองใช้ได้ไม่นานนางก็สามารถดึงประสิทธิภาพของอาวุธออกมาได้เกือบ10ส่วน แม้แต่ปรมาจารย์ด้านการใช้มีดมาพบเข้า เขาจะต้องร้องอ้อนวอนให้นางคำนับเขาเป็นอาจารย์แน่ ผ่านไป 4-5 วันนางก็กวัดแกว่งมีดฟันมังกรราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย จิตวิญญาณอาวุธที่เพิ่งเกิดใหม่ก็ยอมรับนางเป็นเจ้านายอย่างไม่ต่อต้าน ในระหว่างพักผ่อนหลีจิ่นเหยาก็เริ่มทำหน้าที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างที่กล่าวอ้างไว้ ซึ่งทักษะการทำอาหารของนางก็ไม่นับว่าเป็นเรื่องโอ้อวดเกินจริง หลังจากที่ไปชิวหอรานได้ลิ้มลอง ชายหนุ่มจึงรู้สึกว่ามันเป็นอาหารชั้นยอดที่หากินได้ยากในโลกนี้ และทุกคืนหลีจิ่นเหยาจะคอยจัดเตรียมไว้เสมอ หลังจากผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์ไปชิวหอรานก็รู้สึกว่าตนปฏิบัติกับสตรีคนนี้เหมือนทาสเกินไป ไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยาเดินเดินหยุดหยุดตลอดทางทำให้ใช้เวลากว่า1 เดือนกว่าจะมาถึงแม่น้ำสลายวิญญาณ ระหว่างทางที่ผ่านมาพวกเขาก็สังเกตได้ว่าสัตว์ทุกชนิดดูแปลกขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงที่นี่ไปชิวหอรานก็พบเข้ากับสัตว์ที่มี3หัว โดยหัวหนึ่งเป็นสุนัขอีกหัวเป็นเป็ดและอีกหัวเป็นหมีขาวพวกมันกำลังล่าสัตว์ตัวอื่นอยู่อย่างสนุกสนาน แม่น้ำแห่งนี้เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ไปชิวหอรานที่อยู่บนกระบี่บินของหลีจิ่นเหยากล่าวพร้อมถอนหายใจ เป็นครั้งแรกที่หลีจิ่นเหยาเห็นพวกสัตว์ประหลาดรุมถึงกินอาหารกันอย่างหิวโหย นางหันศีรษะไปมองแม่น้ำสลายวิญญาณที่เต็มไปด้วยโลหิตสีแดงฉานของเหล่าสัตว์ประหลาด บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงดูเหมือนสัตว์พวกนี้จะกินและเติบโตไปเรื่อยๆท่านคิดว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไรในที่สุด ข้าไม่รู้ขอบเขตความรู้เรื่องแดนนรกร้างแห่งนี้ยังมีน้อยนัก ไปชิวหอรานตอบกลับ จื้อเซียนพอจะทราบหรือเปล่า น่าเสียดายที่ยุคของข้าไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้ ตอนนั้นพวกเราแค่พยายามปกป้องตัวเองจากอสูรเผ่ามารเท่านั้น จื้อเซียนกระตุกผ้าคาดเอวของไปชิวหอราน หลังจากเดินทางมาสักพักข้าก็ได้เรียนรู้สิ่งที่น่าสนใจมากมายผ่านภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ของข้า อย่างอากาศในแดนนรกร้างนี้ที่เต็มไปด้วยสารพิษอันก่อเกิดจากเหล่าทวยเทพ มันคือกลิ่นไอความแค้นที่หลงเหลืออยู่ และสัตว์ป่าเหล่านี้ก็เกี่ยวข้องกับความแค้นนี้ด้วย ดูเหมือนนะว่าจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วสิ ไปชิวหอรานยิ้ม หลีจิ่นเหยาควบคุมกระบี่บินไปอีกทางหนึ่งของแม่น้ำสลายวิญญาณ จากนั้นทั้งสองก็หยุดและลงมาเดินเท้าแทน บรรดาสัตว์ประหลาดในแดนตะวันตกของแม่น้ำสลายวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่หลีจิ่นเหยาจะปะทะตรงๆได้อีกต่อไปดังนั้นไปชิวหอรานจึงเป็นฝ่ายลงมือแทน ตามแผนที่ในกระเป๋าเก็บของของไปชิวหอราน เขากำลังพาหลีจิ่นเหยาไปยังสุสานของเหล่าทวยเทพ ที่มาของความแค้นที่หลงเหลืออยู่อาจจะเป็นของเผ่าเทพในตอนนั้นตามที่จื้อเซียนบอก เมื่อทั้งสองเดินลึกลงไปความแค้นในดินแดนนี้ก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้หลีจิ่นเหยาต้องโคจรพลังป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกกัดเซาะ ในที่สุดไปชิวหอรานก็สามารถพาหลีจินเหยามาถึงปากทางเข้าสุสานของเผ่าเทพเสียที แต่ทั้งสองพลันต้องหยุดชะงักลองอ จุดจุดจุด เพราะเบื้องหน้ามีอสุรกายตัวใหญ่หลายตัวกำลังเดินวนไปมา บทที่ 146 สุสานเหล่าทวยเทพ อสูรยักษ์ทั้ง5ตัวมีความสามารถและลักษณะแตกต่างกัน นอกจากความสูงหลายร้อยจ้างอแล้วก็ดูเหมือนนะว่าจะไม่ได้มาจากเผ่าเดียวกันเลยสักตัว อสูรยักษ์ทั้งห้าเดินไปมารอบๆทางเข้าสุสานของเผ่าเทพคล้ายกับกำลังลาดตระเวนที่แห่งนี้อยู่ พวกมันกำลังปกป้องทางเข้า จื้อเซียนกล่าว ดูเหมือนนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างอสูรกับเทพในอดีตคงจะดีไม่น้อย ทันใดนั้นหนึ่งในอสูรยักษ์ที่มีดวงตาสีเลือดนับไม่ถ้วนกำลังมองมาทางพวกเขา ไปชิวหอรานรีบดึงหลีจิ่นเหยาไปซ่อนตัวด้านหลังเทือกเขา เมื่อเห็นเหล่าอสูรยักษ์ที่สูงจนบดบังท้องฟ้า อีกทั้งลมหายใจอันน่าสะพรึงกลัวที่พ่นออกมาตลอด หลีจิ่นเหยาใบหน้าซีดเผือดพลางเอ่ยถาม บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงสิ่งมีชีวิตพวกนี้คืออะไรอย่างนั้นหรือ นี่คือมหาอสูรแห่งเผ่าอสูร ไปชิวหอรานยื่นศีรษะออกมาเล็กน้อยเพื่อสังเกตการเคลื่อนไหวของพวกอสูรยักษ์ตรงหน้า มหาอสูรแห่งเผ่าอสูร หลีจิ่นเหยาถามซ้ำ หนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของเผ่ามนุษย์ สัตว์ประหลาดที่เกือบจะทำลายล้างเก้ามหาทวีป10แผ่นดิน ข้าเคยเห็นแค่ในตำราเท่านั้นทว่ายามนี้มันกลับน่ากลัวกว่านั้นหลายเท่านัก เมื่อกล่าวจบนางก็พยายามตบหน้าตัวเองเพื่อเรียกสติและสงบอารมณ์ลงก่อนจะหันไปมองชายหนุ่ม แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นมหาอสูร5ตัวอยู่รวมกันโดยไม่สู้กัน ไปชิวหอรานมองดูมหาอสูรตัวหนึ่ง หัวหมาป่านั่นกำลังเดินไปที่ตีนเขา มันกางกรงเล็บอันแหลมคมออกก่อนจะคว้าสัตว์ป่าที่อยู่ในบริเวณนั้นมาเป็นอาหาร ในอดีตเมื่อมหาอสูรบุกเข้ามาพวกมันมักจะแข่งแย่งแผ่นดินกัน และทะเลาะกันเองตลอดในช่วงแรกๆเหล่าบรรพบุรุษต้องต่อสู้อย่างยากลำบาก สิ่งใดที่ทำให้พวกมันมาอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติเช่นนี้ หลังจากพูดจบชายหนุ่มก็ถือจื้อเซียนขึ้นก่อนยื่นไปด้านหน้า จื้อเซียนพอจะมีวิธีเข้าไปหรือไม่ จื้อเซียนมองอยู่ชั่วครู่และตอบกลับ ดูเหมือนจะแอบลักลอบเข้าไปไม่ได้ มีอสูรร้อยเนตรกับอสูรไร้เนตรที่เดินตรวจตราไปมา ทักษะการมองเห็นและได้ยินของพวกมันเข้ากันได้เป็นอย่างดี เพียงแค่มีแรงอากาศกระเพื่อมเพียงเล็กน้อย เจ้าพวกนั้นก็สามารถรับรู้ถึงตัวตนพวกเราได้แล้ว ไปชิวหอรานเจ้าใช้ความสามารถ1 ใน 10ส่วนจัดการพวกมันได้หรือไม่ ข้ายังไม่เคยลองแต่สักหนึ่งหรือสองตัวคงจะไม่เป็นปัญหา หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ไปชิวหอรานก็ตอบกลับไป ดีมากเจ้าเห็นอสูรที่มีหนวดเต็มหัวนั่นหรือไม่ จื้อเซียนชี้เป้า ชายหนุ่มมองไปทางมหาอสูรตัวนั้น และพบว่ามันอยู่ณจุดที่ไกลที่สุดมหาอสูรที่จื้อเซียนบอกนั้นแตกต่างจากตัวอื่นๆที่ยืนลาดตระเวนไปมามันกำลังนั่งชันเข่าอยู่บนยอดเขา กรงเล็บแหลมคมวางพาดบนหัวเข่าราวกับกำลังตกปลา มีดวงตาเพียงดวงเดียวบนหัวมันถูกปกคลุมด้วยเส้นขนที่ดูอ่อนนุ่มราวกับหนวด และมีวัตถุคล้ายกับก้อนเนื้อลูกกลมๆสีชมพูตรงปลายของเส้นขนเหล่านั้น นั่นคือเสาสัญญาณหากมีใครไม่ระมัดระวังตัวแล้วสัมผัสกับต้นหญ้าแม้เพียงแผ่วเบา มันก็จะส่งสัญญาณเพื่อดึงดูดเหล่าอสูรทั้งหมดมาทันที ถ้าต้องการฝ่าเข้าไปเจ้าจะต้องกำจัดมันเสียก่อนจุดอ่อนของมันอยู่ตรงท้อง เข้าใจแล้ว ไปชิวหอรานพบว่าการมีจื้อเซียนอยู่ด้วยนั้นมีประโยชน์อย่างมาก บรรดามหาอสูรเหล่านั้นมีความสามารถที่น่ากลัว บางตัวมีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายที่ไม่ธรรมดา หากโจมตีไม่โดนจุดสำคัญแม้ร่างกายจะแตกสลาย ทว่ามันก็สามารถฟื้นฟูกลับมาใหม่ได้ตลอดเวลา แต่เมื่อมีจื้อเซียนช่วยชี้จุดอ่อน จึงทำให้ไปชิวหอรานสามารถสังหารพวกมันได้ทันที แม่นางหลีรอที่นี่สักครู่ ชายหนุ่มหันไปคุยกับหลีจิ่นเหยา เข้าใจแล้ว หลีจิ่นเหยาพยักหน้าเบาๆจากนั้นก็นั่งลงตรงหลังโขดหินอย่างเรียบร้อย เมื่อเห็นว่านางซ่อนตัวดีแล้วไปชิวหอรานจึงพุ่งออกไปยังตำแหน่งของมหาอสูรหัวหนวดทันที ขณะที่มหาอสูรตัวอื่นกำลังหันหลัง ไปชิวหอรานก็ใช้โอกาสนั้นพุ่งไปอยู่ตรงหน้ามันและโจมตีอย่างไม่ลังเล คลื่นจากวงแหวนสีทองของไปชิวหอรานพุ่งออกไปชนกับท้องของมหาอสูรตรงหน้า พลังนั้นปัดเป่าร่างกายส่วนบนและส่วนล่างให้แยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อจุดอ่อนถูกทำลายทำให้รูม่านตาของมหาอสูรค่อยๆหรี่ลงร่างกายมหึมาล้มลงกับพื้นเป็นผลให้ฝุ่นควันตลบอบอวนไปทั่วก่อนจะสิ้นลม การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันดึงดูดมหาอสูรอีกสองตัว พวกมันคำรามและโจมตีใส่ไปชิวหอรานพร้อมกัน อสูรยักษ์ที่มีดวงตาสีแดงปล่อยคลื่นเสียงอันน่าสะพรึง ส่วนอีกตัวที่มีศีรษะเหมือนอสรพิษก็พ่นพิษออกมาคล้ายห่าฝน เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีอันตกตะลึง แทนที่จะกังวลทว่าชายหนุ่มกลับยกยิ้มและชักกระบี่ออกมา ไม่กี่ลมหายใจต่อมาด้วยเสียงกึกก้องราวกับกำลังเคลื่อนภูผาก็ดังขึ้น อสูรยักษ์ทั้งสองถูกไปชิวหอรานใช้กระบี่ฟันขาดเป็นสองท่อนโดยไม่กระพริบตา ชายหนุ่มโยนด้ามกระบี่ที่อยู่ในมือทิ้งก่อนจะกลับมาหาหลีจิ่นเหยาที่ซ่อนตัวอยู่ ความเก่งกาจเยี่ยงบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงนั้นหายากอย่างแท้จริง หญิงสาวจากสำนักอสูรสวรรค์กล่าวชมด้วยใบหน้าที่แทบจะระงับความตื่นเต้นไว้ไม่มิด แค่เจ้าเยินยอเกินไปแล้ว ไปชิวหอรานถูจมูก เมื่อเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสหรือศิษย์คนอื่นๆในสำนักชายหนุ่มสามารถพูดเรื่องตลกไร้ยางอายได้มากมายโดยไม่ต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ แต่เมื่อได้รับคำชมอย่างจริงใจของหลีจิ่นเหยา เขาก็อดไม่ได้ที่จะเขินอาย ไปชิวหอรานกับหลีจิ่นเหยาทำตามคำแนะนำของจื้อเซียน และเดินมาจนพบทางเข้าไปยังสุสานของเผ่าเทพ เมื่อมองไปยังเรือพายลำเล็กๆตรงหน้าที่จอดอยู่ริมฝั่งชายหนุ่มก็เอ่ยถามจื้อเซียน เจ้าแน่ใจหรือว่านี่คือทางเข้าสุสานของเผ่าเทพ แน่นอน เว้นแต่ว่าภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ของข้าจะมีปัญหา จื้อเซียนตอบอย่างมั่นใจ ทำไมข้ารู้สึกว่ามันดูธรรมดานัก ไปชิวหอรานมองดูแม่น้ำตรงหน้าด้วยความเศร้าโศกใจ จะเป็นอะไรก็ตามขึ้นเรือก่อนแล้วเจ้าจะทราบเอง จื้อเซียนกล่าว ตกลง ไปชิวหอรานพาหลีจิ่นเหยาขึ้นเรือ หลังจากปลดเชือกที่มัดเรือแล้ว ขณะที่กำลังจะพายอยู่นั้นจื้อเซียนกลับตะโกนขึ้นว่า เดี๋ยวนะเรือลำนี้ต้องใช้พลังวิญญาณที่แท้จริงในการพาย อย่าแตะต้องมันเดี๋ยวก็ตกไปในมิติอื่นเข้าหรอก ชายหนุ่มจำต้องมองไปที่หลีจิ่นเหยาด้วยความอึดอัดใจ แต่เพื่อความหวังในการบรรลุขั้นพลัง เขาจึงฝืนส่งไม้พายให้นาง หลีจิ่นเหยาดูมีความสุขมากที่ได้ช่วยเขา นางพายไปอย่างมีความสุขและพาเรือมุ่งหน้าไปยังป่าหุบเขาในลำธารบทที่ 147 ครั้งหนึ่งบนท้องฟ้า ลำธารค่อยๆไหลเข้าในหุบเขาจนท้ายที่สุดก็ไหลเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของหุบเขา จื้อเซียนสั่งให้หลีจิ่นเหยาพายเรือไปต่อ เรือแล่นตรงเข้าไปในถ้ำและไม่นานบริเวณรอบๆพลันมืดลงกลายเป็นสีดำสนิท หลังจากเดินทางมาได้อีกพักใหญ่ไปชิวหอรานก็ได้ยินเสียงของหลีจิ่นเหยาถามอย่างประหม่า บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงยังคงได้ยินเสียงของข้าอยู่ใช่หรือไม่ ตอนนั้นเองที่ชายหนุ่มค้นพบว่าความมืดรอบตัวก็ดูเหมือนจะมีส่งผลแปลกๆบางอย่างออกมาแม้แต่จิตสำนึกยังได้รับผลกระทบและสำรวจได้ยากกว่าปกติ ไปชิวหอรานยังรู้สึกว่าแม้หลีจิ่นเหยาจะนั่งอยู่ตรงข้าม ทว่าเหมือนนางไม่อาจสัมผัสลมหายใจของเขาได้ในตอนนี้ ได้ยิน ไปชิวหอรานตอบกลับ ข้านึกว่าถูกแยกกับท่านเสียแล้ว เสียงของหลีจิ่นเหยาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมในทันใด ข้าพยายามจะใช้วิชาให้เกิดแสงสว่างแล้ว ทว่าไม่สามารถใช้วิชาเหล่านั้นได้ในความมืดนี้ นับเป็นเรื่องที่แปลกมาก ไปชิวหอรานลองดูเช่นกันก่อนจะพบว่ามันเป็นเรื่องจริงชายหนุ่มจึงเปลี่ยนไปใช้ผนึกอัคคีที่ไม่มีวันดับ มันพุ่งออกมาและปรากฏแสงสว่างในความมืด แต่ให้ความสว่างได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเห็นแสงสลัวส่องประกายในความมืดกับชายผมขาวที่นั่งอยู่ตรงหน้า หลี่จิ่นเหยาจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกและพายเรือต่อ ในความมืดมิดไม่สามารถมองเห็นรอบด้านได้อย่างชัดเจนนัก มีเพียงเสียงพายเรือและเสียงน้ำดังกระเพื่อมเบาๆเท่านั้นไปชิวหอรานรู้สึกว่าถ้ำค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นสายลมพัดผ่านหน้าของไปชิวหอรานและหลีจิ่นเหยาไปอย่างแผ่วเบา ดูเหมือนทางออกจะอยู่ตรงนั้น หลีจิ่นเหยาเร่งฝีพายขึ้นอีกเป็นเท่าตัว เรือเริ่มแล่นเร็วขึ้นความมืดค่อยๆหวนคืนกลับหายไปก่อนจะพบว่ามีแสงสว่างรำไรเล็ดลอดออกมาเบื้องหน้า และพวกเขาจึงหันไปมองยังทิศทางของแสง ทว่าเมื่อมองไปกลับก็ต้องกลั้นหายใจไปชั่วขณะ สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าคือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแห่งจักรวาลอันงดงาม ดวงดาวนับไม่ถ้วนกำลังส่องแสงระยิบระยับแพรวพราวยามค่ำคืน และเรือที่พวกเขากำลังนั่งอยู่นั้น ไม่ทราบว่าเมื่อใดที่ลอยอยู่บนดาราจักรที่เต็มไปด้วยดวงดาว ส่วนหุบเขาและลำธารก่อนหน้านี้ได้อันตรธานหายไปเมื่อใดไม่มีใครทราบ ดาวดวงหนึ่งปรากฏขึ้นใกล้ๆความร้อนที่มาจากดวงดาวรวมทั้งพื้นผิวอันมหึมาของมันทำให้พวกเขาตกตะลึงเล็กน้อย มันเป็นของจริง ไปชิวหอรานและหลีจิ่นเหยาคิดเหมือนกัน มันเป็นอย่างไรกันแน่ เป็นสุสานเผ่าเทพงั้นหรือ จื้อเซียนเอ่ยถามอย่างสงสัย เราพายเรือมาจากลำธารเล็กๆเหตุใดถึงมาโผล่บนจักรวาลได้ หลีจิ่นเหยาเอ่ยถามเสียงต่ำ ข้าไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่เลยนะ เพราะท้องฟ้าและพลังแห่งความมืดก่อนหน้านี้เป็นพลังของเผ่าเทพ จื้อเซียนตอบกลับ เทพเป็นร่างจุติของสรรพสิ่งและกฎของธรรมชาติ ลัทธิเต๋าก็เป็นธรรมชาติแม้แต่ทักษะในการจัดการพื้นที่ที่เทพใช้ก็ด้วย สัญชาตญาณก่อนที่พวกเขาจะตายยังซับซ้อนกว่าอาคมในราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ของข้ามาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพื้นที่ที่เป็นกระบวนการทางธรรมชาติ น่าทึ่งมาก หลีจิ่นเหยามองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว จื้อเซียน ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้คืออะไรอย่างนั้นหรือ มันเป็นท้องฟ้าดั้งเดิม ขณะที่จื้อเซียนพูดหลีจิ่นเหยาก็ขยับไม้พายและแล่นเรือไปตรงทางช้างเผือกใกล้ๆ เทพในอดีตส่วนใหญ่เกิดและอาศัยอยู่ที่นี่ เป็นร่างของกฎธรรมชาติกับดวงดาว พวกเขาครองโลกแทนที่สวรรค์แต่หลังจากที่เผ่ามนุษย์กับอสูรเผ่ามารรวมตัวกันเพื่อเอาชนะ ท้องฟ้านี้จึงลดระดับความสูงลงมาจากเดิมและฝังลงไปกับพื้นดินผ่านความผันผวนของพื้นที่หลายพันปี ดังนั้นนี่จึงเป็นสุสานของเผ่าเทพของจริง ดวงดาวเคลื่อนผ่านพวกเขาไปช้าช้าจื้อเซียนกล่าวขึ้นว่า ในอดีตดวงดาวเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิต จิตสำนึกกับพลังงานได้ถูกควบแน่น พวกมันเคยเป็นเทพแห่งดวงดาวในเหล่าทวยเทพ แต่ตอนนี้สูญสิ้นไปหมดแล้วยามนี้จึงเป็นเพียงก้อนหินที่มีพลังมากมายเท่านั้น ทางช้างเผือกค่อยๆกว้างขึ้นเรือที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ดูจะพิเศษขึ้นมา หลีจิ่นเหยาลองออกแรงพายเบาๆแต่มันกลับทะยานออกไปอย่างรวดเร็วผ่านหมู่ดวงดาวนับล้าน ที่นี่สวยดีนะ เมื่อเห็นดาวตกที่ร่วงหล่นหัวใจของหลีจิ่นเหยาเริ่มงอกงามเหมือนดั่งดอกไม้ที่ได้รับการดูแลรดน้ำ นางมองชายที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆแต่พบว่าชายหนุ่มกำลังจับกะโหลกของจื้อเซียนด้วยใบหน้าที่ฉายแววจริงจัง ก่อนจะหันหน้าไปมองรอบๆเพื่อสำรวจท้องฟ้า ด้วยการกระทำดังกล่าวทำให้ชายหนุ่มเหมือนออกมาตามล่าหัวขโมยที่แย่งข้าวเจ้าไข่น้อยกิน เฮ้อเวลานี้ข้ารู้สึกชื่นชมเจ้าสำนักซูจริงๆ หลีจิ่นเหยาอดไม่ได้ที่จะกล่าวในใจ จักรวาลกำลังจะสิ้นสุด จื้อเซียนเอ่ยเตือนขึ้นมา ทั้งสองมองไปในทิศทางของเรือที่กำลังแล่น ทางช้างเผือกที่ลอยอยู่ในจักรวาลมาบรรจบกันตรงนั้น ในบริเวณที่บรรจบกันของทางช้างเผือกมีแท่นแกะสลักจากหยกขาวอยู่บนบันไดหยกที่เชื่อมต่อกับท้องฟ้า มันทอดยาวไปถึงส่วนลึกของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว มีศาลาสวรรค์แห่งเผ่าเทพที่เหล่าเทพเคยอาศัยอยู่จื้อเซียนมองดูครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ไปกันเถอะเราขึ้นไปที่นั่นได้แล้ว หลีจิ่นเหยาค่อยๆเอนเรือไปที่แบนชิดขอบของแท่นหยก จากนั้นไปชิวหอรานก็โยนเชือกป่านดอกจันหนึ่งและผูกเรือไว้กับเสาหยกสีขาวบนแท่นหยก บันไดหยกดูแปลกตานักทว่าทั้งสองค่อยๆก้าวขึ้นไปแต่ทันใดนั้นก็พบว่าแต่ละก้าวทะยานไปด้วยความเร็วสูง ทว่าความจริงแล้วกำลังก้าวเดินตามจังหวะปกติ แต่อธิบายไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เส้นทางมีการเปลี่ยนแปลงตามกฎธรรมชาติที่ทวยเทพยุคก่อนได้ทิ้งไว้เพื่อความสะดวกสบาย จื้อเซียนกล่าว สาวน้อยเจ้าควรจะคลายพลังป้องกันได้แล้วไม่ใช่หรือ หลีจิ่นเหยาตกใจอยู่ชั่วครู่ก่อนจะถาม ไม่มีไอความแค้นนั่นแล้วสินะ ที่นี่ไม่มีไอความแค้นมันเป็นเพียงสุสานของเผ่าเทพ จื้อเซียนกล่าวเบาๆขณะที่ทั้งสองก้าวขึ้นไปศาลาอันงดงามค่อยๆปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามีคานแกะสลักและวิหารที่ถูกออกแบบอย่างวิจิตรศิลป์ วิหารบางแห่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่เมื่อมองดูสิ่งล้ำค่าเหล่านี้ ไปชิวหอรานและหลีจิ่นเหยาก็พอจะจินตนาการออกว่ามันเคยสวยงามเพียงใด ในที่สุดบันไดหยกที่ทอดยาวก็สิ้นสุดลงและประตูหยกสีขาวขนาดใหญ่ก็ได้ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า